นี่มัน ดาบเหรอ
Authorize.
RiderAuto TV
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา RiderAuto TV ครับ
ครับพ่อโตครับ
อ๋อ น้องออโต้ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี่เลยปื๊ดของเล่นพลาสติก
อะไร นี่
ของ
จีโอครับ
มาสค์ไรเดอร์จิโอ ได้มาจากไหนครับ
ญี่ปุ่นครับ
ใช่ เราได้ชิ้นนี้มาจากญี่ปุ่นครับ เราซื้อมาตอน กันยายนปีที่แล้วที่เราไปเที่ยวเนาะ ก็ ไม่ได้ไปช่วงนี้แน่นอนปลอดภัย เราถ่ายคลิปนี้วันที่ 27 กุมภาพันธ์โอเคไปช่วงที่ไวรัสโควิดกำลังระบาดอยู่ดังนั้น การเดินทางไปญี่ปุ่น ก็
บาท
ไม่น่าไปเนาะ
แต่ไม่น่าไป
ไม่ safe เลยโอเคครับ ก็อยู่บ้านหยิบของเก่ามารีวิวกันอ่ะอันนี้ เราได้มาจากร้าน Book Off หมายความว่าเป็นมือสองราคา โชคดีได้มาเท่าไหร่อ่านสิ
301 307 71
350
350
โอเค เราได้มาในราคา 350 เยนก็ประมาณ100 กว่าบาท ซึ่งมันเป็นของมือสองไง ถ้าของใหม่เนี่ย วางขายในห้างตามดองกี้มันก็จะขายประมาณ
ใช่ครับ
800 เยน 900 เยนถึง 1,000 เยน ก็ประมาณ 300 บาทครับโอเคสำหรับของเล่นพลาสติกเนี่ย ก็ได้ราคาที่ดีนะ อ่ะ พร้อมแกะกันเล่นหรือยัง
ครับป๊าป๊าต้อง
อ่ะอย่างแรกแกะตัวพลาสติกก่อน
ใช่
ดูให้พี่เขาดูก่อน หน้าตาแบบนี้เลยตั้งขึ้นมาข้างบนตั้ง ข้างหน้าแบบนี้ครับ ข้างหลังอ่ะข้างหลังดูก่อนข้างหลัง
ข้างหลังก็จะเป็นที่ประกอบเลยครับ
วิธีเล่นแบบนี้อ่ะเห็นไหม โอเคถ้าจากดูจาก ข้างหลังเนี่ยหมายความว่ามันเปลี่ยนร่างได้หลายแบบมากเลย มาแกะกัน
เอามาเดี๋ยวต้องแกะเองจู้ ดู
มีคู่มือด้วยโต๊ะ
นี่ไง เจ๊ก็ต้องมีดิ แค่นี้แค่
โอเคมีคู่มือด้วยดูคู่มือก่อน ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งสิ
กรอบแล้ว
หยิบให้พี่เขาดูก่อน ดูคู่มือก่อน โอ้
ไหนไหนไหน
นี่คู่มือ คู่มือเนี่ย จากคู่มือเนี่ย มันประกอบได้หลายแบบมากเลยนะ เห็นป่ะ มันประกอบ หมายความว่านี่ออโต้เราได้มาแค่ อ๋ออันนี้มันเปลี่ยนร่างมันได้มันเปลี่ยนได้สองร่างแบบนี้ แล้วก็เห็นไหมว่ามันต่อกับอีกแบบอีกชิ้นหนึ่งกลายเป็นปืนยาวแบบนี้ได้ด้วย โอเคอ่ะให้พี่เขาดูอันนี้ก่อนมา
ครับจู้อันหนึ่ง
อันแรกอ่ะโต้ให้พี่ดูอันนี้ present นี่
ครับ นี่
มันทำอะไรได้บ้าง
ก็มันไว้ต่อเนี้ยชิ้นเนี้ยครับ
แล้วถ้าตัวมันเองทำอะไรได้บ้าง
ก็แค่กดตรงเนี้ยแล้วมันมีเสียง
อันไหนกดดิ
แป๊บ
อ๋อมันเหมือนมีลานมีไกลอยู่ใช่ป่ะไหนพ่อดูดิ
ไม่มีลาน
แล้วมันเขียนว่าอะไร อ๋อนี่ มาสค์ไรเดอร์ จิโอ มาสค์ไรเดอร์ จิโอ คาเมนไรเดอร์ จิโอ อันนี้ก็เป็น จิโอ เหมือนกันสัญลักษณ์ จิโอ ข้างหลังก็เหมือนกัน แบบนี้มีไกกด ไง แข็งอ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องกดให้นะ ดึงออกมาอย่างนี้ก่อน กดอีกที แข็ง
แข็งอ่ะลูก
อ๋อ
ทำไมมัน กดไม่ได้แล้วหรือว่ามันมีกระเดื่องกลไกเลยทำไมอยู่มันกดไม่ได้แล้ว
ไม่คิดว่ากดไม่ได้
อ๋อเหรอ เอ๋หรือว่ามันเจ๊งแล้วไม่น่าไม่มั้ง
ไม่ต้องทิ้งมั้ง
เดี๋ยวลองดูให้พี่ดูอันนี้ก่อนอันนี้เลย นี่เป็นตัวปลายดาบ ข้างหน้าแบบนี้มีรูปเกต
ถ้าต้องมีลูกเก็บอ่ะ
อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นรูป
จีโอ
โอเคตัวดาบนี่มันหดได้แบบนี้
หดได้
หดได้และดึงได้ แล้วอันเนี้ย
ตอนแรกเจ้าเคคิดว่าไป
เอา หมุนได้ไหม
หมุนเหรอ
ดึงได้ไหม
ไม่ได้
ได้มั้งเพราะคุณพ่อเห็นว่ามันน่าจะได้ป่ะนี่
โอ้ย
แตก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 แบบนี้แบบนี้แตกก็แตกแบบนี้ได้ด้วยมันมีเสียงแตกแตกเอามือก่อนดิเอามือก่อนดิ
ให้
นี่
ตัวเล่นบ้าง
ดึงตัวดึงตัวดึง ดึงดิดึงออกไปดิ ดึง โอเค ทีนี้เราก็
เพราะนี่ไงเอ้ยชิงจุง
มา เอาสองชิ้นนี้ ประกอบก่อน ใส่มาเหมือนเดิมก่อนอย่างแรกคือประกอบเป็นดาบ ข้างนอกแบบนี้แล้วก็ ดันมันเข้าไปแบบนี้ นี่ปุ๊บแล้วดาบก็ยื่นขึ้นมา ปั๊บ
ย่า
ให้พี่ดูก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเล่นนะอันนี้คือ
เดี๋ยวมัน
นี่คือรูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่หนึ่งรูปแบบดาบ
คืออันนี้
ใช่แบบนี้ นี่นะรูปแบบที่หนึ่งอ่ะลองทำอะไรได้บ้าง
รูปแบบที่สอง
ลองทำอะไรได้บ้างอันนี้ทำอะไรได้บ้าง
ชิงจู
อ๋อเป็นฟันดาบได้แค่นั้นใช่ไหม
จ้าไอชิงจูจู
อ่ะแล้วตรงนี้มันลานมันเจ๊งแล้วเหรอ เนี่ยนี่ไงกดได้แล้วอ่ะนี่อ๋อ นี่กดได้แล้วนี่กดได้แล้ว
นี่เหรอ
อ่ะ
เจ็บ
อย่างที่ นี่ อ๋อมันค่อนข้างแข็งอ่ะ คือลานมันก็ไม่ได้ดีแบบ กดยากเนี่ยถ้ากดเนี่ยโอ้โหกดไม่ค่อยกลับรูปแบบที่สองรูปแบบที่สอง มันบอกให้ถอดก่อนวิธีแกะก็คือดันตรงนี้ขึ้น
ต้องรู้แล้ว
ดันขึ้นปุ๊บแล้วก็แกะออก ปุ๊บ แล้วมันให้เอา
แกเป็นปืนได้เลยนะ ปุ้มปุ้มปุ้ม
ดาบรูปแบบที่สองคือให้กดดาบเข้าไป กดดาบเข้าไป
จุด
ปั๊บแบบนี้
จุด
แล้วก็หันด้านนี้ออกมา
ก็เอาด้านนี้
แล้วก็เอาด้านไม่ใช่ด้านนั้นถูกอีกด้านหนึ่งเอาด้านตูด
นี่
ไม่ใช่ด้านบัวกลับด้าน
นี่นะ
นั่นแหละถูกแล้วนั่นใส่เข้าไป หมุนอีกด้านหนึ่งหมุนโอเคเงี้ยใส่เข้าไปปั๊บเข้าไปดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปเลย ฟับแบบนี้
ก็ เฮ้ยนี่
แล้วก็ให้งัดอันนี้ขึ้นมางัดนี้ขึ้นมา นี่ตามนี้นะครับตามนี้นะ
ไงใช่ไหม
นี่เอาตัวเอาดาบขึ้นมา
อึ๊บ
ดาบขึ้นมา
กระติบกระติบ
ดึงปุ๊บ ชึบนี่
ชิ
โอเคก็เป็นเหมือนแบบ นี่ไง นี่เป็นขวานเห็นป่ะเป็นขวานขวานชึบ ขวานขวานชึบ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 นี่เป็นขวานอย่าจับคมดาบ <laughs> ขวานขวานเห็นป่ะนี่เป็นขวานอ่ะ
ตะวัน
อ๋อ ก็คือ เจ้าเนี่ยครับเจ้าอาวุธพลาสติกของเล่นพลาสติก อาวุธของ GO เนี่ย มัน เป็นทำมาใหม่ดีไซน์ใหม่สำหรับเป็นของเล่นพลาสติกโดยเฉพาะที่มันไม่มีในซีรีส์เนาะเพราะซีรีส์เนี่ย
ที่เรียกมันมีอันนี้
มันจะเป็น อันนี้จิคัง
กับเกต
กิเลสกับเกต
กับปืนเกตที่เรายังไม่มี
ใช่ใช่กับจิคังแอคอันนี้มันก็เป็นแบบดาบกับปืนได้อยู่แล้วแบบนี้ฮะ GO ก็ ถ้ามองว่ามันเป็นของเล่นพลาสติกมันก็เป็นของเล่นพลาสติกธรรมดา แต่ถ้าเกิดมองว่ามันแบบ มันเป็นของเล่นของ GO เลยที่ถูกลิขสิทธิ์แล้ว มันหายากมันไม่มีขายมันมีลูกเล่นที่มันจะประกอบร่างได้ด้วยเนี่ย ก็น่าสะสมนะโต้ว่าไหม โอเคไหม เสียดายเดี๋ยวเราไปตามหาส่วนข้างหลังนี่กันส่วนที่เป็นมันจะได้กลายเป็นปืนได้ พอมันเป็นปืนแล้วมันเหมือนของปืนของบิวป่ะปืนของไอ้เจ้าตัว ไนโลก ของบิวอะที่ปืนยาวๆ
ไม่ใช่ปืนในโลกอะปืนในโลกมันชันนี่
ไอ้ที่มันต่อเป็นปืนยาวได้ไงเราใช่ป่ะต่อสตีมเบด
ใช่ใช่ต่อกับซิมเบด
โอเคอ่ะเราต้องถือพ่อเปลี่ยนร่างกลับอันนี้ร่างที่หนึ่งร่างที่หนึ่ง
ร่างที่หนึ่งและร่างที่สอง
อ่ะร่างที่สอง
ร่างที่สอง
อ่ะหดนี้ก่อนสิ
โอเคร่างที่สอง
หดก่อน ร่างที่สองหดอันนี้ปั๊บ ร่างที่สองแล้วก็ทำแบบนี้เป็นขวาน
ร่างที่สามมีสามร่าง
นี่ร่างที่สองเป็นขวานแบบนี้ร่างที่สอง
ร่างที่สาม
แล้วก็ร่างที่สามเป็นร่างที่เราเพิ่งคิดค้นได้เมื่อกี้
ใช่ใช่เมื่อกี้
ใจเย็นสิใจเย็นสิ
ก็คือ
ร่างที่สามแบบนี้ปุ๊บดาบขึ้นมาดาบงอกก่อน
เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
ร่างที่สาม เป็นดาบพิเศษดาบตะขอ
บึ้งบึ้ง ด่าแล้วก็ยิงปืนให้มันขึ้นไปละขออ่ะใช่ปะ แล้วก็ลงมาเหมือนเตนโดอ่ะจริงใช่ปะแล้วก็ปุ้ยชิงชุงชังเอ้ยบึ้งปึ้งบึ้ง
จินตนาการสำคัญของความรู้ อ่ะแล้วอ่ะถ้าอย่างนี้ก็อ่ะร่างที่สี่อ่ะร่างที่สี่แบบนี้แบบนี้
ยิงด้วยเสือ มา
เหมือนมีสนับมีโก่งแบบนี้ด้วย เหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนของคาบุโตะ เหมือนดาบคาบุโตะป่ะ
เออ ขึ้นดาคาบุโตะอ่ะ
ใช่ไหมใช่ป่ะใช่ไหมอ่ะโอเคพอส โอเคครับ ก่อนที่จะจินตนาการไปกันไกลกว่านี้ ก็ จบคลิปก่อนเลยนะ โอเค ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรา
เรา RiderAuto TV ด้วยนะครับ ก็ bye bye พบกันใหม่โอกาสหน้าใน Auto TV ครับเอาสวัสดีพี่กันดีๆ
สวั สดีค่ะ
bye bye ครับสวัสดีครับ อ่ะ
ล้างไหม
จะเล่นอะไรเอามา
ล้างไหมดึงออกมาไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันดึงออก